สวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่น deck อย่าง Sky Striker กันนั่นเองครับ เนื่องจากว่า Sky Striker เนี่ยผมไม่เล่นมาแบบว่านานมากๆเลยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาอัปเดต deck list กันสักนิดสักหน่อยละกันเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่า ID นี้นะไม่ใช่ ID หลักของผมเนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น ID จากคนดูหนึ่งคนที่ทำการส่งเข้ามาเพื่อให้ผมมาทำการรีวิว deck อย่าง Sky Striker นั่นเองครับอันนี้เนาะมาดูหน้า deck list กันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็น deck หน้า deck ของ Sky Striker นั่นเองครับที่ผมได้ทำการเป็นลองมาแล้วนั่นเองครับผม อันนี้เป็นการ์ดอย่างเลนะเล็กแล้วก็ทำการสมัครเป็นแค่2ใบก็เพียงพอแล้วครับ ต่อมา Engage ครับไปดีบังคับ3นะเพราะว่าทำการ search การ์ดติดชื่อ Sky Striker จากใน deck ขึ้นมาได้เลยนั่นเองครับก็คือ search ได้ทั้ง deck เลยนั่นเอง ต่อมาตะขอครับบังคับ2เนาะ ไม่ค้น field ครับอย่าง Terraforming ครับ1ใบพอแล้วนั่นเองว่ามาใส่ได้เพียงแค่ใบเดียวเนาะ ต่อมา Multirole ครับใบนี้เนี่ยบางคนก็ใส่1บางคนก็ทำการใส่การ์ดมา2ใบแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเล่น2ใบเนี่ยมันดู safe กว่าการใส่เพียงแค่ใบเดียวนั่นเองครับ ต่อมา Jamming Wave ครับใส่1ใบนะถ้าใครเจอ deck ที่แบบว่าโอเคเล่นหลังบ่อยๆก็สามารถใส่ Wave เนี่ย2ใบได้นั่นเองครับ Vector Bar ครับใบทางเรื่องเนาะจะใส่0หรือจะใส่1ก็แล้วแต่เลยนั่นเองครับ Field Area Zero ครับใส่3นะบางคนก็ใส่2ก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับ After Burner ครับใส่1ใบพอแล้วครับ Shark Cannon ครับ move การ์ดจากในหลุมเนาะก็ถ้าใครเจอ deck แบบว่าเล่นในหลุมบ่อยๆก็สามารถการใส่การ์ดอย่าง Shark Cannon ก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับ2ใบไปเลยแต่ผมเลือกทำการใส่เพียงแค่ใบเดียวครับ มาบังคับครับ Eagle Blue เนาะ1ใบครับ เวทสวมใส่อย่าง Infernoble Arm นั่นเองครับตัวของมันนี้เนาะที่ทำการตีได้2ครั้งนั่นเองครับก็ใส่มาเป็นแค่ใบเดียวครับเอามาเป็นวินมอนในการปิดเกมนั่นเองครับให้กับการ์ดอย่างไฮยาเตะนั่นเอง ต่อมาครับเวทสวมใส่ของ Sky Striker ครับอย่าง Hercules Blade นั่นเองครับอันนี้เนี่ยจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะการใส่มาเพราะว่าต้องการกู้การ์ด3ใบครับกับ deck ไปนั่นเองครับก็ทำการกู้การ์ดอย่าง คากรีมาทำการวนการ์ดเก็บการ์ดอย่างเช่นEngage หรือ Wave หรือ Afterburner ก็แล้วแต่ gameplay นั้นที่จะเกิดขึ้นณตอนนั้นเลยนั่นเองครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าโอเคไม่ถูกใจใบนี้ก็สามารถการเปลี่ยนเป็นการ์ดค้นอย่าง Heritage เนาะทำการค้นเวทต่อเนื่องไม่ใช่เวทต่อเนื่องเวทสวมใส่ใบนี้นั่นเองครับ เผื่อใครบอกว่าไม่ถูกใจเนาะ หรือใครจะใส่ hand trap ก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาครับ extra deck ผมขอเรียงจากซ้ายไปขวาละกันนั่นเองครับมาแล้วครับดิงสื่อเนาะอันนี้เนี่ยทำการใส่เป็นแค่1ใบพอครับมาทำการเล่นเป็นเพย์เคลียร์การ์ดแบบไม่เล็งเป้านั่นเองครับคากาลีครับ1ใบพอแล้วครับเยสคูเนี่ย2 ถึง 3ใบเนาะผมคิดว่า2ใบก็เพียงพอแล้วครับ ลิงคูริโบครับจับ monster level 1เนี่ยมาขึ้นเป็นลิงหนึ่งอย่างลิงคูริโบเนาะมา combo คู่กับการ์ดอย่างเวอร์เดนนั่นเองครับเวอร์เดนเนี่ยทำการใส่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงผลัดเปลี่ยน banlist กันอยู่นั่นเองครับให้เราทำการกดเจอไปเนี่ยอาจจะกดเจอ deck ธาตุลมอย่างนกเนาะที่แบบว่าบางคนแม่งไม่ปรับเป็น banlist มาเลยสักทีนั่นเองครับก็ทำการโอเค สร้างเวอร์เดนไปดักสักหน่อยละกันนั่นเองครับผมบอกง่ายๆเลยก็คือ ขึ้นลิง2เวอร์เดนมานีครับ ขโมย monster ถล่มก็ขโมยนกมา1ใบนั่นเองครับนกเนี่ย เป็น monster 1ดาวขึ้นเป็นลิงโคลิโบครับลิงโคลิโบบวกกับเบอร์เดนวันนี้ก็ลบขึ้นเป็นนิกสึนั่นเองครับแค่นี้แบบง่ายๆเลยนั่นเอง ต่อมาไฮยาเตะครับจะใส่2หรือ3ก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าใส่2ก็เพียงพอแล้วครับคณะครับ1ใบพอแล้วครับผม ส่วนถ้าใครที่ไม่มีคณะเนี่ยก็สามารถการใส่เป็นการ์ดอย่าง ไนแม่ตระกูลไนแม่ต่างๆเนาะเช่นไนแม่ฟินิกซ์ไนแม่ยูนิคอร์นเป็นต้นนั่นเองครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้เลย ก็สามารถจับเป็นแบบนี้ได้นั่นเองครับ แบบนี้ แบบนี้ได้นั่นเองครับ แต่นี่คือผมใส่ไว้ก่อนเนาะเผื่อแบบว่าเจอ deck นกนั่นเองครับ skill ที่ใช้ครับเป็น skill อย่าง Link Darkless เนาะโอเคงั้นเราก็ไปดู replay กันดีกว่าครับไปครับ โอเคเรามาดู replay เกมที่1กันดีกว่าครับเจอตัวละครอย่างเชอรี่เนาะเป็น deck อย่างเฟอร์ครับ เริ่มคนแรกครับผม เมื่อเราครับมีการอย่าง Terraforming เนาะ Jamming Wave ครับ Eagle Bull แล้วก็ตะขอครับ search field กันสักหน่อย แปะ field ครับ หมอบ wave นะเพราะว่า wave เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เปิดทับกล้องครับเจอมันติโลเอนเกตแล้วก็ชักขนาดครับถือว่าดีเลยนั่นเอง เอาเอนเกตมาครับ แปะเอนเกตทำการ search เป็นมันติโลครับ กดมันติโลทำการส่ง field ลงหลุมไปครับทำการสเปรย์เนาะ ขึ้นครับเป็นลิงก์อย่างเจสคูนะตรงนี้นะโดยตามปกติเราจะทำการขึ้นเป็นการ์ดอย่างคากาลิทำการเก็บการ์ดอย่างเอนเกตมาทำการ search การ์ดอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนั่นเองครับแต่ผมทำการขึ้นเป็นเจสคูเนี่ยมีผลก็ง่ายเลยก็คือตอนที่เล่นเนี่ยการ์ดอีกฝั่งดันมี chain นั่นเองครับผมก็เลย เฮ้ยเพื่อความ safe หลักการเนี่ยก็เลยทำการขึ้นเป็นจิสคูแทนนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขึ้นเป็นการ์ดอย่างคากาลิแล้วเขาเป็นเอฟเฟกต์เวลเลอร์จริงๆเนี่ย คากาลิโดนใบเราก็จะมาทำการเก็บการ์ดอย่างเอ็นเก็บมาใช้ต่อนั่นเองครับ อย่างน้อยถ้าเราขึ้นเป็นชิสคูตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนาะเขาปาเวลเลอร์มาเราสามารถขึ้นเป็นการ์ดอย่างคากาลิได้ต่อนั่นเองครับ ที่ฝั่งก็เริ่มจะทำการไม่ปามาเราก็ทำการโอเค ออฟหลังไปครับก็ทำการเสิร์ฟเป็นการ์ดอย่าง after burner เนาะ เข้าเธอครับ ตอนเล่นเนี่ยเราต้องทำการเช็คหน่อยนะว่า ในหลุมของเราเนี่ยมีเวทกี่ใบแล้วนั่นเองครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีเวททั้งหมด4ใบแล้วนั่นเองเนาะ เปิดรับกล้องครับ มีเวลเลอร์มีการ์ดอย่างซอสเดเฟอร์ตัวสีม่วงเนาะ เอาซอสเดเฟอร์ครับ เดเฟอร์ยิงการ์ดเนาะตัวนี้ก็ทำการเปิดครับเป็นอีเกิลบูทนะ อย่างน้อยเนี่ยเจสคูเนี่ยก็ไม่ตายแล้วนั่นเองครับ ถ้าเป็นอันเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเอง ขึ้นครับเป็นวูฟครับ เนโคก็ทำการสเปกการ์มาเนาะ ขึ้นครับเป็นลิงก์หนึ่งอย่างตัวของอวารอนครับเรายังไม่ขัดการ์ดเขาเนาะ ใช้โซวิ่งครับทำการสเปกามาเริ่มขึ้นครับเป็นลิง3อย่าง เอาเราลิง3เนาะ กดตะขอครับไม่ให้เขาทำการชุบการแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการขึ้นเป็นลิง4นั่นเองครับ take control มาครับ แน่นอนว่าวันนี้เนี่ย attack มันไม่ถึง 4,000 อยู่แล้วเพราะว่าโดนจิสคูทำการลด decay อยู่นั่นเองครับ ก็วนการมาเราเป็นการอย่างตะขอแล้วก็เอนเกตครับ อันนี้ search field แล้วก็จั่วได้เป็นการอย่าง เฮอร์คิวเลสนั่นเอง กด burner ครับ burner ทำการยิงการเนาะ อันนี้คือต้องการให้เขาทำการใช้การอย่างตัวของการอย่างโซวิงนั่นเองครับ เพราะว่าเราจะขึ้นเป็นคาการีนทำการเก็บการ์ดนั่นเอง เก็บ wave มาครับ wave ทำการยิงหลังเนาะ แน่นอนว่ายิงนักเซอร์จะทำการยิง monster ต่อนั่นเองครับเพราะว่าเวลเราเกินอยู่แล้วเนาะนี่ เราตั้ง4ใบเลยนั่นเองครับ โดน IDP ไปเนาะ เห็นป่าวว่าเราโดนอีกานั่นเองครับซึ่งมันไม่ใช่เวลเลอร์นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยโอเคเห็นแล้วตรงนี้เนี่ยวูฟเนี่ยเขามี attack 4,000 แล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถการ quick effect ใส่เราได้นั่นเองครับ โดยตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่มี monster เนี่ยตรงนี้นะเทคตรงนี้มันจะไม่เกิดนั่นเองครับก็ทำการกดตัวของการอย่างตะขอครับทำการขโมยการ์ดเขามาเนาะ คุยมาปุ๊บ ลงเลยครับกดปั๊มพลังเนาะ ก็ จะไปเกมไหมครับปรากฏว่าไอ chain ตอนต้นเกมเนี่ยมันก็คือ chain การอย่างอีกานั่นเองครับ ในเวลาอย่างน้อยการเล่นเพนนักก็เป็นเพจที่ safe สำหรับเวลเลอร์นั่นเองครับประมาณนี้สำหรับ replay เกมที่1ครับ มาสำหรับ replay เกมที่2ครับอันนี้เจอเฟอร์กันอีกแล้วแม่ เมื่อเราครับเป็นก็อย่างเลนเนาะเซิร์ฟฟิลครับแล้วก็ฟิลเอลซิโลแล้วก็อีเกิลบูครับ อันนี้เป็นเฟอร์อินโฟนัมเบอร์ไนครับ ก็ต้องการสเปกกามาแล้วก็ขึ้นเป็น เฟอร์5ดาวนั่นเองครับเป็นโรแลนด์เนาะ ก็ skip เป็นตัวครับ ขึ้นครับเป็นสิงโคกดาวเนาะ เกียร์เฟกก็ทำการลงมาครับปึ๊บ สมใส่ครับ ก็ search ครับเป็นเกียร์ฟีด search เป็นบ็อกเซอร์ครับ แน่นอนว่าตอนนี้เราปิดเกมเขาไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนั่นเองครับ ลงเอเนซิโร่ครับ อันนี้ผมไม่ใช้ Terraform ทำการ search การ์ด field นะเพราะว่าเราต้องการให้แบบว่าโอเค อย่างน้อยเป็นคอร์สเอเลเซอร์ทำการเปิด top กองจะดีกว่านั่นเองครับ ได้ตะขอตะขอแล้วก็ engage ครับถือว่าดีเลยนั่นเอง กด engage ครับทำการ search เป็น Vector Blast เนาะเพราะว่าเราทำการใช้ Vector Blast ทำการเตะการ์ดเมนิกับกลับเข้า extra deck ไปนั่นเอง เพราะว่าเทคตรงนี้เนี่ยเป็นเทคแบบไม่เล็งเป้านั่นเองครับ เห็นไหม ว่ามันไม่เล็งเป้านั่นเองครับลงเลยครับ ขึ้นครับเป็นลิงก์อย่างคากาลีเนาะ เก็บ engage มาครับ กด engage ทำการ search เป็นมัลติโลครับเพราะว่าต้องการวนของเนาะ จุดโดเลครับ ขึ้นครับเป็นไคนาเนาะอันนี้ผมก็ต้องทำการ save ไว้ก่อนอันนี้นั่นเองครับไม่เขาทำการตีมา ขึ้นครับเป็น ดิสกูครับ ก็วนของไปเนาะ ตรงนี้ ผมขอ บอกอะไรนิดนึงเนาะตรงนี้ผมดันลืมคิดนะว่ามือเขาเนี่ยมีการ์ดอย่างบ็อกเซอร์นะเพราะว่าตอนที่คิดเนี่ยคือคิดแต่มือฝั่งเราเนาะลืมคิดว่าฝั่งเขามีการ์ดอะไรนั่นเองครับ จนเห็นตรงนี้ว่ามัน misplay เนาะ play ที่ดีเนี่ยตรงนี้นะอาจจะเป็นไฮติกก็ได้นั่นเองครับเพราะว่าเราขึ้นเป็นไฮติกทำการตีตรงไปเพื่อเขาทำการ trigger การ์ดอย่าง บ็อกเซอร์นั่นเองครับก็คือการใบนี้ hand trap ใบไหน เลย บอดี้บ็อกเซอร์อ่ะไอมวย การตายอ่ะนั่นแหละ อันนี้ผมดันลืมเนาะแต่ว่าโอเคไหนๆก็พลาดไปแล้วก็ทำการกดเป็นชักหน้าครับทำการ move การ์ดไปนี้ไปก่อนเนาะ เพราะมันนี้เนี่ยมันมี Quick Effect เนาะทำการtarget เฮาวเออร์ทำการให้การเป็นครับเป็นการสวมใส่กับเขาได้นั่นเองครับและอีกฝั่งเนี่ยมีการ์ดอย่างเกียร์ฟรีอยู่นั่นเองเนาะ กู้นะครับต้องขอกลับมาเซตเนาะ ซอสดีเฟอร์ครับทำการยิงการ์ดมา กดตะขอครับ อันนี้เนี่ยที่กดตะขอเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้มันตีโลเนี่ย ตอน end phase จะทำการวนการ์ดนั่นเองครับ นะลงเกียร์ฟิตมา โอเคมือเนี่ยเป็น hand trap แล้วนั่นเองครับ ออกเกอร์เนาะ ตอนนี้ผมก็ทำการกดครับทิกเกอร์บูไปก่อนเนาะ กันตายครับ เห็นป่าว่าเราได้วนการ์ด2ใบนั่นเองครับ ก็วนบทมาใหม่ เสียไปก่อนนั่นเอง กด burner ครับยิงการ์ดไปก่อนเนาะ กด Engage ครับ Engage search เป็นเวฟครับ แล้วก็จั่วได้ตะขอเนาะ ซิโร่ก็ทำการส่งเลครับลงหลุมไปนะอันนี้เราต้องการแบบว่าหาการ์ดกันก่อนนั่นเองครับ เติมมือนั่นเอง เวฟครับ ยิงหลังเนาะหลังเรา แล้วก็ยิงกาเขานั่นเองครับ ขึ้นครับเป็นคากาลิ เก็บเป็นชาคานอนครับ แล้วก็หมอบตะขอเนาะบัฟไปดีเคไปครับ อันนี้เนี่ย ความจริงตรงนี้เราทำการยืนเป็นการ์ดอย่างเจสคูนะแต่ว่าตอนนี้ที่ผมไม่ทำการยืนอ่ะก็เพราะว่าเราต้องเอาเบเอดีเคเนี่ยไปยืนสู้เขาสักหน่อยนั่นเองครับ เพราะว่า deck เราเนี่ยเหลือเพียงแค่5ใบแล้วนั่นเองครับ โอกาสเนี่ย deck เอาค่อนข้างสูงแล้วนั่นเองเนาะ เลยขึ้นเป็นคากาลิแทนละกันนั่นเองครับ เพราะว่าคากาลิเนี่ยอย่างน้อยมี ATK อยู่นั่นเองครับ เพราะว่าเรามีเวทเนี่ยเยอะอยู่แล้วนั่นเองเนาะ อีกฝั่งกดยอมแพ้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองครับ เพราะว่าเขาจะโดนหลังเราเนี่ยทั้งตะขอใบเนาะนั่นแหละประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับ replay เกมที่2ครับ มาครับ replay เกมสุดท้ายตอนนี้เนื่องจากว่าเราเจอเฟอร์เบล่า2เกม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาเป็นบวยกันมั่งนั่นเองครับ เริ่มคนแรกเนาะเมื่อรอครับเป็นการอย่างทาราฟอร์เมนอีกแล้ว ต่อมาจะมีเวครับอัปเตอร์เบอร์เนอร์แล้วก็วันติโลครับที่ถือว่าเป็นมือที่ standard นะเพราะว่าฟิลเอเลซิโลบวกกับมันติโลนี่คือ standard มากนั่นเองครับ กดเทล่าครับทำการ search เอเลซิโลเนาะ แต่มันติโลไปก่อนครับ เปิดทับกล้อง engage 2ใบแล้วก็ฟิลครับ เอาใครก็ต้องเอา engage อยู่แล้ว ส่งลงไปครับ โดดเลขึ้นเป็นใครนะครับ กด engage ครับอันนี้เราต้องการเกลาพอยต์เนาะ เอาเป็นอีเกิลบูครับ ขึ้นครับเป็นคากริ เก็บ engage มาใหม่ครับ ใช้ต่อ search ตาขอมาครับ ไม่ตาขอ2ใบเลยถือว่าดีครับ เอาไปเลยอันนี้เราทำการหมอบเป็นตะขอแล้วก็อีเกิลบูครับผม อันนี้เอาเฟลมาเซตได้เพราะว่าเวทเรามันเกินอยู่แล้วนั่นเองครับ คือถ้าเราเวทเกินแบบเนี้ยเราสามารถเอาเฟลมาเซตได้นั่นเอง ลงไว้มาครับ กดตะขอไปครับเพราะว่าเราต้องการให้ตะขอนะตกลงสุสานเนาะแต่ว่า ตอนเห็นเลย เริ่มเป็นตัวเพราะฉะนั้นก็โดนน็อกเกมไปครับ กดบิงโกเนาะ เสื้อครับเป็นโซ หมอบปุ๊บอ่ะขึ้นไปก่อนการตาย วนครับ เป็น afterburner แล้วก็วนการ์ด ตรงนี้เนี่ยเช็คในหลุมเนี่ยคือเราเป็นเวท2ใบตอนนี้ผมดันลืมจะเข้าไปดันลืมจริง ตรงนี้เนี่ยเพจที่ถูกต้องเนี่ยคือเราไม่ควรเอาการ์ดอย่าง Eagle Boost มาเซตเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเข้า turn มาเนี่ยเราจะทำการใช้การ์ดอย่าง Afterburner จะทำการยิง monster แล้วก็ทำการยิงการ์ดแผ่นหลังไปครับจะเป็นการยิงการ์ดเคลียร์น่ะ1ใบได้2ตัวเลยนั่นเองครับคือเราใช้ After ใบเดียวแต่เรายิงการ์ดได้ถึง2ใบนั่นเองครับก็คือยิงมอนกับยิงแผ่นหลังเนาะ แน่นอนว่า wave จะทำการยิงทางหลังนั่นเองครับทำให้ turn นี้เนี่ยเราจะยิงการ์ดถึง3ใบนั่นเองครับก็หมายว่าตัวเนี้ยดัน misplay นั่นเอง จากยิงได้3เลยดันยิงได้เพียงแค่2ใบครับ แค่นี้เลย แต่ว่าเราก็มีข้อที่ save ได้นะก็คือเราสามารถใช้ Eagle Boost ทำการ save ชีวิตได้อยู่นั่นเองครับ ก็ต้องแก้เพนเพราะว่าเราพลาดไปแล้วนั่นเอง ขึ้น นี่เห็นไหมว่าถ้าตรงนี้ถ้าเราแบบว่าถ้าผมไม่ misplay ตรง Eagle Boost มาเซตเนี่ยเราจะได้ยิงการ์ดแบบว่าหมดแผงเลยนะ เนื่องจากว่าผมเล่นพลาดไปก็ต้องแก้ play เนาะ ถ้าผมเล่นไม่พลาดตรงจากเมื่อกี้เนี่ยหลังเนี่ยก็คือหายหมดแล้วนั่นเองครับ โอเค ที่ฝั่งกดยอมแพ้ไปแล้วนั่นเองครับประมาณนี้สำหรับ replay เกมที่3เนาะต้องตอนนี้บอกเลยก็คือไม่เล่นนานมากนานแบบนานจริงๆเลยอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับ replay เกมที่3ครับ มาเรามาดูเกมสดกันดีกว่าครับเจอตัวละครอย่างจิมเนาะ เริ่มคนแรกครับ โอ้เจอชาดอ ว้าว ยากจัง ผมอยากเสิร์ฟเป็นมันติโลก่อนอะ แบบมันติโลไป เป็นเกครับเสิร์ชฟิลละกัน แปะฟิลครับ ลงเล เอฟเฟกครับ ส่งอันนี้ไป เอฟเฟกครับ อันนี้ผมขึ้นเป็นคากาลิแทนละกัน อุ้ยเปิดเจอเอนเกตอู้ถือว่าดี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  เราเก็บเอนเกตแม่ อันนี้ผมคิดว่าเราเสิร์ฟเป็น Eagle Boost สักหน่อยละกันนั่นเอง มาครับ Eagle Boost คิดว่าเราเก็บไว้ก่อนดีไหม เพราะว่ายังไงเราลงไปใบนี้เนี่ยยังไงเราก็ ไม่ได้ เราได้จั่วใช่ เรากดมาติโลทำการส่งฟรีหลุมได้ใช่ คือเราเล่นแค่นี้พอ ผมจำไม่ได้แล้วว่าใบนี้มันเป็นกระดักได้ปะ ได้แค่มอนอย่างเดียวโอเค งั้นเราก็เล่นแค่นี้กันก่อนก็ได้ใช่ แต่ว่าเราต้องการส่งฟิลลมไปก่อนเนาะ ปั๊บ ไม่ต้อง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเสิร์ฟอะไรเนาะ เพราะว่าใบเราต้องการเนี่ยมีแล้วอันนี้ ค่อยๆเล่นละกันนั่นเองครับ เพราะว่ายังไงซะการ์ดยาเอ็นเกตเราก็เสิร์ฟทางเด็กกันอยู่แล้วนั่นเอง เช็คก่อนเนาะ การ์ด3ใบแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็กดอันนี้มา เราจะเสิร์ฟเป็นการ์ดยิงหลังละกันนั่นเองครับ ไม่ต้อง ไปครับผ่านเดิน เซตการ์ดครับ มันอีกการ์ดเนาะ อ๋อเป็นเวนดินี่เอง ผมว่าปล่อยแล้วก็ได้นะเพราะว่าการกระดักเขาก็หมดแล้วเดี๋ยวเรารอใบตอนที่เขาเป็นการอย่างคอนสตักละกัน ว่าตอนนี้มันยังไม่ชัวร์เนาะ ตอนนี้คิดอย่างหนึ่งได้นะก็คือเราอาจจะใช้เป็นการอย่างเลทำการโดดมาก็ได้เลโดดปุ๊บแล้วก็ทำการเสิร์ฟเป็นการ์ด ยิงมอนก็ได้เลยเป็นการ์ด move หลุมก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีการ์ด move หลุมเลยนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยคือการกระดักหายไปแล้ว2ใบเนาะ ตอนนี้มันก็จะเหลือเป็นสคิมกับใบนี้ใบหนึ่งถ้าเขาทำการใส่เป็นเลชดอใบที่3มานะ ก็เหลือ2ใบให้หนึ่งครับ ยังไม่นับ IDP ต่างหาก นี่เราเก็บ engage ไว้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรา search อะไรนะเพราะว่า engage 2ใบนี้เราก็ทำหน้าที่เสิร์ฟมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเพราะว่าเรา มีของที่เล่นอยู่แล้วนั่นเองอู้ อ๋อ ชาดอคอนสตั๊ก โอเค จะทำการ fusion summon เหรอ ผมว่าเราขัดเขาสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าใบนี้เนี่ยมันจะทำการ fusion summon จากมือหรือ field นั่นเอง ซึ่งมือเขาเนี่ยมีถึงตั้ง4ใบเลยนะ เทคคอนไหมผมคิดว่าเรา take ไว้สักหน่อยก็ดีเหมือนกัน อ๋อแต่ผมไม่ได้เปิดอีเกิลบูไว้นี่หว่า ไม่เป็นไร save ไว้สักหน่อยแล้วกัน โอเคโอเคโอเค งั้นเอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไป แล้วก็ ปุ๊บ ผมว่าเราวนเป็นการ์ดใบนี้ก่อนละกัน โอเค อ่าฮะ สกิมครับ โอเคเขาเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเคอย่างในตรงนี้เนี่ยเราสามารถการใช้เป็นใบนี้ทำการ search ตะขอได้นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยผมเราคิดว่าผมคิดว่าจะใช้เป็นมันแบบนี้ก่อนละกัน ส่งอีเกิล และอีเกิลเนี่ยเปิด ใส่แบบนี้ โอเค บังคับน้อยสกิมเขาต้องกดนะบังคับเลย โอเค ตอนนี้สิ่งที่ขาดคือการปิดเกมเนาะ โอเคฟิวชั่นเนี่ย มา คอนสตั๊กอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ เว็บยิงการ์ดก่อนละกันโอ้นี้ถมเนาะยิงหลัง engage อยู่แล้วปะ โอเค engage ตรงนี้เราใช้คากาลิปไปแล้วเนาะ ทีนี้เนื่องจากว่าใบกลางเขาใช้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะทำการใช้เวฟเนี่ยยิงการ์ด เวฟยิงการ์ดใบซ้ายแบบนี้ยิงไปเลย อ๋อนี่เห็นปะเป็นเลชจริงด้วยนั่นเอง งั้นก็ทำแบบเลยละกันโอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ใน engage ทำการ search เป็น ชาร์จแค่นั้นเรามาทำการชุบการ์ดนั่นเองครับ แล้วก็กดปั๊มพลังตีไปเกมไปนั่นเองครับก็ GG กันไปนั่นเองครับก็สตาร์ทเป็นหนึ่งที โอเค โอเค เรามาดูกันเดี๋ยวว่าการ์ดแต่ละใบหาได้จากไหนละกันนั่นเองครับมา เมื่อแล้วครับกับการ์ดอย่างเลเนาะเลเนี่ยอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับผม ต่อมา Engage ครับอยู่ในบล็อกอย่างเลนั่นเองครับ Ray of Aura เนาะต่อมาตะขอครับอยู่ในบล็อกอย่างอ๋อไม่ไม่ในบล็อกอยู่ใน Special Set นั่นเองครับ เทล่าครับก็เช่นเดียวกันเนาะ มาริโลครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับผม Jamming Wave ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Fortress of Gear Vector Bar ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Ray of Aura นั่นเองครับ ไอซ์โลครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับผม Afterburner ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับ Shark Cannon ก็เช่นเดียวกัน อีกบูครับอยู่ในบล็อกอย่าง Flame of the Heart หรือ Striker Expansion นั่นเองครับ ต่อมาเวทสวมใส่ของ Infernoble Arm นั่นเองครับอยู่ในบล็อกอย่าง Borrel Sword Slash ครับผม เวทสวมใส่ครับของการ์ดอย่าง Hercules Blade นั่นเองครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับ ต่อมา S D ครับผมขอเล่นจากซ้ายไปขวาละกัน มาแล้วครับดิงกิซือครับอยู่ในบล็อกอย่าง Link Revolution ครับผมคากาลิอยู่ใน Special Set ครับ ชิสคุอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับ Link Kuriboh ครับอยู่ใน Level Up ของ Playmaker เนาะ ต่อมาครับ Verdant อยู่ในบล็อกอย่าง Majestic Magic นั่นเองครับ ต่อมาไฮเตะครับไฮเตะในบล็อกอย่าง Ray of Aura นั่นเองครับบล็อกเดียวกับ Engage เลยนั่นเอง ต่อมาไคนะครับใบสุดท้ายอยู่ในบล็อกอย่าง Session Box นั่นเองครับ ต่อมากับ Optimize ครับก็จะมีดังนี้นะก็จะเป็นการ์ดอย่าง Unicorn ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Future เนาะ Link Phoenix ครับก็เช่นเดียวกันรวมถึงการ์ดอย่าง Heritage ครับก็อยู่ในบล็อกอย่าง Borrel Sword Slash นั่นเองครับผม ก็จะมีลิงก์อื่นๆอีกมากมายเนาะที่สามารถการใส่ในนี้ได้เหมือนกันเนาะอย่างเช่นลิงก์2ธาตุมืดนั่นเองครับก็มีเหมือนกันนั่นเอง ลิงก์2ธาตุมืดเนาะ เป็นใบนี้อย่างตัวของ Enforcer ครับ Enforcer เนี่ยใบนี้เนี่ยอยู่ในบล็อกอย่าง Link Revolution นั่นเองครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนแท็บเนี่ยก็ทำการใส่ได้ทั้งเวลเลอร์ อีกาหรือแม้กระทั่ง อุกกาบาตเป็นต้นเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นเองครับโอเค ถ้าผมอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจยังไงผมต้องขออภัยกันด้วยนะโอเคงั้นก็เจอกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม